เราจะรู้ได้ยังไงว่า ใครเป็นเนื้อคู่เราหรือว่าเราควรจะแต่งงานกับใคร ที่จริงแล้วคำถามนี้ดีมากนะครับเพราะว่า พอเราแต่งงานไปเนี่ยเนื้อคู่ของเราจะมีผลต่อชีวิตของเรามากเลยนะครับเราแต่งงานกับคนไหนเนี่ยเขาจะมีผลต่อชีวิตเราอย่างมากมายในระยะ ยาวไปเลย ฉะนั้นการตัดสินใจเรื่องนี้สำคัญยิ่งกว่าซื้อรถซื้อบ้านซื้อเสื้อซื้อรองเท้าซื้อกางเกงเพราะว่ากางเกงเราโยนทิ้งได้แต่อยู่ดีๆเราแต่งงานคนเข้ามาแล้วเราจะไปโยนเขาทิ้งก็คงไม่ง่ายอย่างที่คิดคงมีปัญหาเยอะแยะเลยเพราะโดยเฉพาะถ้ามีลูกด้วยกันลูกก็คงจะเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญมากที่เราจะต้องตัดสินใจให้ถูกต้องจริงๆที่จริงแล้วเนี่ย พระเจ้าให้เราสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองเราเราได้พระเจ้าไม่บังคับเราเราจะเลือกใครก็ได้ตามใจ แต่ว่าดีที่สุดคือเราจะต้องแสวงหาพระเจ้าว่าพระเจ้าอยากให้เราแต่งงานกับใครใครล่ะคือคนนั้นที่เป็นเนื้อคู่ของเรา แน่นอน ประการที่หนึ่งคือคือเราต้องถามพระเจ้าอธิษฐานอดอาหารอธิษฐานใช้เวลาอย่ารีบร้อน ไปกระโจนไปเป็นแฟนใครแล้วก็ไปสัญญาว่าจะแต่งงานกับเขาเราต้องถามพระเจ้าดีๆว่าคนนี้ใช่ไหมใช้เวลาปรึกษาพระเจ้าปรึกษาผู้นำในคริสตจักรและปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเราเพราะผมเชื่อว่าถ้าพระเจ้าพูดกับเราอย่างไรเขาก็จะพระองค์ก็จะพูดกับผู้ปกครองและพ่อแม่ของเราเหมือนเหมือนกันนะครับงั้นก็ต้องให้เกียรติปรึกษาเขา และแน่นอนเราก็ต้องใช้วิจารณญาณหลักการของพระเจ้า ซึ่งเป็นหลักการสากลก็คือเช่นหนึ่ง ถ้าเราไปแต่งงานกับคนที่เขาไม่เอาพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าแน่นอนการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราก็คงจะต้องถดถอยเพราะว่าเขาไม่ไปโบสถ์เราไปโบสถ์เขา ไม่อยากรับใช้พระเจ้าเรารับใช้พระเจ้าในที่สุดมัน ลำบากฮะทำอยู่คนเดียวมันก็ไม่ไหว สองก็คือว่าเราต้องดูว่าพื้นฐานของเรากับเขาเนี่ยพูดกันรู้เรื่องไหม นะครับ มีความคิดชอบอะไรเหมือนเหมือนกันไหม เช่น ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแล้วเราจะไปแต่งงานกับคนที่พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวพูดภาษาไทยไม่ได้เลย พระเจ้าก็คงไม่ห้ามนะครับท่านก็แต่งได้แต่ว่าก็คงจะลำบากหน่อยเรื่องชีวิตการแต่งงานเพราะพูดกันไม่รู้เรื่อง หรือว่า ถ้าท่านบอกว่า ท่านอยากจะเป็นสบวันหนึ่งจะเป็นนักเทศแต่คู่ครองของท่านบอกว่า ไม่อยากรับใช้อยากจะเป็นแค่คริสเตียนไปโบสถ์ไม่อยากยุ่งวุ่นวายเปิดบ้าน ถ้าเขาความคิดแบบนั้นแล้วเขาตัดสินใจไม่อยากรับใช้ถ้าท่านแต่งงานกับเขาก็คงจะลำบากมากๆเลยในการดำเนินชีวิตที่รับใช้พระเจ้า คงจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนว่า ความคิดเขาเป็นยังไงเรื่องการเงินเรื่องการมีลูกเรื่องการรับใช้พระเจ้าเรื่อง จุดประสงค์ในชีวิตในอนาคตว่าจะทำอะไร เห็นเหมือนกันหรือเปล่าอะไรพวกนี้เพราะว่าอันนี้ผมขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะที่ผมแต่งงานกับอาจารย์ดาเพราะว่าอาจารย์ดาชอบรับใช้ผมก็ชอบรับใช้อยู่ด้วยกันได้เราชอบอะไรคล้ายๆกันแม้ว่านิสัยเราไม่ตรงกันผมเป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนแต่อาจารย์ดาเป็นคนที่ นิ่มนวลเป็นคนที่เอาใจคนเรานิสัยไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อย เรา คิดคล้ายๆกันเราชอบอาหารเหมือนๆกันเราเป็นคนที่รักพระวิญญาณเหมือนกันมันก็เลยทำให้ชีวิตครอบครัวไปด้วยกันอย่างดีและเกิดความเจริญรุ่งเรืองและมีความสุข ผมเชื่อว่าพี่น้องจะต้องใช้สติปัญญาจากพระเจ้าและขอพระเจ้าถามพระเจ้าและอย่ารีบร้อนเรื่องนี้แล้วก็อธิษฐานขอสิครับขอพระเจ้าส่งคู่ครองที่เข้ากับท่านได้จริงๆและรับใช้พระเจ้ากับท่านได้จริงๆนะครับ อยากจะ ให้พระเจ้าช่วยคุณนะครับให้คุณนั้นได้แต่งงานกับคนที่พระเจ้าทรงจัดสรรไว้ให้จริงๆนะครับ